ตอนทำ
กลิ้งด้วย
คือแชมป์ตัดตัวยาวนะเนี่ย
ยาวมาก
เออ
ฉันก็พยายามกะให้มัน
ให้ให้สั้นกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย
มาตรฐาน ไฟไฟจะแรงไปป่ะ
ไม่ค่ะคุณแม่เพราะว่า คือแชมป์เขา ลงตัวขนมเยอะ
มันก็จะความร้อนมันจะ
ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่แชมป์
เออ
ทั่ว
ลงตัวขนมน้อยปุ๊บเราต้องเบาไฟ
เออ
เพราะมันร้อน
ไฟจะอยู่ระดับนี้ไม่ได้ ตัวขนมจะไหม้
มันก็ต้องรู้วิธีปรับไฟด้วยตัวนั้นให้สัมพันธ์กัน
ใช่
อืม
ค่ะเราต้องดูด้วยว่าเราลงตัวขนมเยอะตัวขนมน้อย
ที่ตัวขนมเยอะคือมันไม่ร้อนมันก็ไปเลย
เข้าใจเข้าใจเออ
ความร้อนมันกระจายไปทุก
มันมันแยกกันมันแย่งกัน
หนักปะ
อืม
แล้ว
นะ
กดหนักปะ
ไม่รู้คนคนไม่หันแล้วมันกระโดด
แชมป์เอาตัวให้มันเสมอกันหน่อย เหมือนงูกิน
ไม่เป็นไรเลยคนซื้อเขาซื้อซื้อเนี่ย
เหมือนงู
เอาไม่ได้หรอกบางทีเขาก็ดูความสวยของเรา
คนเขาอยากจะซื้อก็ซื้อ
เธอก็ต้องทำให้มันอยู่ในระดับนี้
มัน คือขอให้มันเป็นแท่งทุกอันก็ดีแล้ว
แต่น้องน้องน้องเขาค่อนข้างที่จะคล่องคล่องมากขึ้นแล้วก็มือขวา
อืมอ่า
กับมือกับกับมือซ้ายเนี่ยเริ่มสัมพันธ์กันมากขึ้น
อ่า
การหมุน บีบแป้ง
มันต้องทำบ่อยๆนะของ
ค่ะ
แต่ให้มันชินอ่ะ
พวกนี้ต้องทำบ่อยๆ
คือเดี๋ยวอีกหน่อยแป๊บเดียวค่ะคุณพ่อประมาณวันสองวันเดี๋ยวน้องว่าก็
อืม
เดี๋ยวตัวขนมมันจะสวยเอง